เออ ใน YouTube นี้ตลกดีนะเว้ย
เอ้ย มึงทำอะไรอยู่วะ
มึงไม่เห็นหรอว่ากูดูนี้อยู่ มึงไม่เห็นหรอมึงตามึงมีไว้ทำอะไรในสองตาเนี่ย มึงมีไว้ทำอะไรมึงไม่เห็นหรอไอ้ควาย มึง เหมือนมึงเป็นขยะสังคมอ่ะเฮียทุกวันนี้มึงควรจะไม่อยู่บนโลกเนี้ย คนสมัยเนี้ยควรจะหายไป น่ะมันไม่เห็นอ่ะมาดูเนี้ย
ไอ้ควายถามนิดหน่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวซัดแม่งเลย จำไว้นะคนสมัยเนี้ยเขาต้องถามเลยถึงจะรู้
เออ
จบ
ทีนี้ไม่เห็น อ่ะ มิกกี้
ฮะอะไร
ยืมตังค์หน่อยดิ ยืมตังค์หน่อยยี่สิบไม่มีตังค์กลับบ้านว่ะ
เอาไป
เออขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนะ
เออ
โอเคโอเคโอเคบ๊ายบาย ไม่ว่าไงมิกกี้ ว่าไงเพื่อนดูอะไรอยู่
ดูวันพีซอยู่เฮ้ยแล้วตังกูยี่สิบอะ
อ๋อ อะไรตังค์ยี่สิบอะไร
ที่มึงยืมไปเมื่อวานอะค่ากลับบ้านมึงอะ
โอ้อะไรเพื่อนไม่ได้ยืม
ก็
เออไม่ได้ยืมมึงจำคนผิดหรือเปล่าอาจจะเป็น อ๋อ กูว่ากูว่าน่าจะเป็นไอชี้แน่เลย เพื่อน
ไอ้ชี้อะ
เออไอชี้ไอชี้นะ
กูจำได้ว่ามันตัวอ้วนๆขนบึกบึงอะ
เออไม่เป็นไรหรอกน่าจะไอชี้แหละไม่ใช่กู
แล้วให้กูไปทวนแล้วให้กูไปทวงไอ้ชี้
เออไอชี้ เออไอชี้แหละไอชี้ I get somebody oh yeah you like me
อ๋อนี่คนเล่นอย่างนี้ไว้เกมนะ
I ฮะ
นะ คนเล่นอย่างนี้
อ๋อ
นี่นี่นี่
อ๋อ
เล่นอย่างนี้
อ๋อถ้ากดนี้กูต้องเล่นให้จบเลยนะ
เล่นอย่างนี้
อ๋ออย่างงี้
เล่นอย่างนี้
อันนี้ลงแรงด้วย อ๋อ ตึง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 
เอาวะ
ออกเกมเลย ไอ้สัตว์มันออกไม่ได้แรงรถดิ มาเราตั้งใจเล่นให้จบแม่งไอ้ครับ ตึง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 ไอ้ห่าแล้วแม่งกดแรงมาด้วย ต้องจำใจเล่นให้จบไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นครับ เล่ามาดิ
เออ
เกิดอะไรขึ้นชิ
กูกดแรงให้มันแล้วมันเอาเกมไม่ได้
เออจบแล้ว
โอ้ย มาดิ อืม โอ้ยมึงจะกดแรงทำไมถ่ายอยู่ กดทำไม
อับราดาเคดาบรา
คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่บ้า
สู้ไม่ได้ของกินเท่านั้น
โอเค
เฮ้ยชิ ไปไหนวะ
ว่า ไปไหนก็ได้เรื่องกูโตแล้ว
เออสัตว์ มึงดูมึงดูแม่งกวนส้นตีนต่อยหน้าแม่งชิบหาย
ไอ้เฮียนั่นโดนกู โดนกูแน่
เล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอสัตว์เจ็บก็เจ็บปัญญาอ่อนว่า
โอ้โหเฮ้ยมิกกี้ จำได้ว่าวันนั้นเล่นเกมเว้ยกู แม่งกูกดแรงก็ไปเจอบอทโคตรเยอะแล้วกูตบแม่งจนกูชนะไอ้เหี้ยจาก
ตอนนี้มึงแรงตอนนี้มึงแรงเท่าไหร่ละ
โหตอนนี้กูโคตรเยอะอ่ะกูบอกเลย เมื่อตอนที่กูยังไม่กดอ่ะประมาณ diamond กว่า เดี๋ยวนี้แม่งขึ้นมาเกือบจะ commander แล้ว
ยีดไอ้ห่า
แม่งเจอแต่บอทไอ้เหี้ย
จี เอ็ม ไม่คิดยังไงวะให้ rank Diamond เจอบอท
เออแม่งสุดยอดเลยสงสัยกูกดตอนดึกที่ยิงตอนดึกคนเทปเท่แม่งต้องเล่นกันไอ้เหี้ย แต่ทำไมเจอบอทวะแม่ง โอ้โหไอ้เหี้ยแปดโมงแล้วไปโรงเรียนวะ
หืม
ไปโรงเรียนยัง
เดี๋ยววัวไปแล้ว
อ๋อ ว่าเราไม่ไปโรงเรียนแล้วอ่ะ จริง ไปร้านเกมกันไป โอเค
หืม
เออกลับบ้านกันได้ยังอ่ะ
กูกินข้าวแล้ว
อะ
ก็กูก็บอกกินข้าวแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยมึงตอบไม่ตรงคำถามมันเนี่ย
เออเหี้ยอะไร
โอเค
วะ
เออเดี๋ยวกลับบ้านมา กลับบ้านยัง
ยัง
มึงตอบตรงคำถามอ่ะเนี่ย
โอ้ย
ก็มัน
ถามมึงดูอะไรอยู่
ฮะ ไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์ไอ้ควายข้องตายตัว มันไม่เห็นเว้ยว่าดูนี้อยู่
มันไม่มี มันไม่มีเลยครับ